สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตร1มัดรวมมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลของวันที่ 24 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับของวันที่ 24 ให้เด่นไปที่ 2 8 แล้วก็ 6 นะคะ หน่วยเฉพาะกิจออก 8 6 5 นะคะ เด่นที่ 6 มานะคะ ส่วนล่าง 2 8 เนาะ เด่น 2 เด่น 8 วิ่งรูดที่ 8 เข้า 8 2 เข้าที่ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเด่นมาหมดเนาะ พิเศษนะคะ 301 ล่าง 21 อันนี้ก็หลุดไป 2 มานะคะ 2 ตัววิ่งมาเนาะ ถ้าใครนำ2ไปวิ่งไปรูดก็ได้ทั้ง 2 ตัว 3 ตัวก็น้อยปกตินะคะ น้อยปกติออก 132 แล้วก็ล่าง 46 เนาะก็หลุดไปนะคะ 6 มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า6 มา 2 2 มา 3 8 มา 2 VIP บนนะคะ 410 หลุดไปนะคะ ล่าง 80 80 เข้าตรงๆตัวที่เน้นด้วยเนาะตัวที่เน้นทั้ง2คู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็เข้าไป2คู่เนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตร1สูตร1เม็ดเดียวด้วยนะคะ มาตามต่อกันของวันที่ 25 กันนะคะ ตัวเด็ดมาหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 25 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านเนาะ มาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็จะมี 7 9 มี 7 มี 9 แล้วก็ 3 นะคะ แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่ 7 เนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ 7 นะคะ สามารถนำ 9 กับ 3 ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ 7 ก็จะมี 70 นะคะ 71 72 73 74 75นะคะ ดู จะไปเขียน5อีกพี่น้อง 76 77นะคะ 78แล้วก็79นะคะพี่น้องจ๋ารูด7เนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถรูด9กับ3ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่25นะคะ สำหรับ7นะคะแอดชอบ71 72 74นะคะ75 78แล้วก็79นะคะถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ